บ้านนี่ก็ว่าไอ้บ้านนี่บ้านนี่บ้านนี่ก็บ้านโพนไร่อ่ามีสองบ่อนบ่โพนไร่นี่
สองบ้านเดียวบ้านทางนั้นกับทางนี้บ้านเดียวล่ะ
เอ่อแต่อยู่คนละฟากทางซื่อๆ
เออคนละคุ้ม
อ่าเนาะท่านผู้ชมนี่แม่นบ้านโพนไร่เมืองมหาไชแขวง Khammuane เนาะเดี๋ยวบ่าวเตียงคำสิพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งวิถีชีวิตของเพิ่นอยู่บ้านของเพิ่นเนาะบ้านเพิ่นรวมๆกันก็มีประมาณหกสิบหาเจ็ดสิบหลังคาเรือนนี่แหละเดี๋ยวบ่าวเตียงคำสิพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งบ้านเพิ่นเนาะบ้านนี่ก็สิบ่ใหญ่ปานใดท่านผู้ชมเว้ยอยู่คุ้มตัวนี้นี่มีอยู่สามสิบหลังคาเรือนเนาะซึ่งเป็นหมู่บ้านน้อยๆแต่ว่ามีความสงบเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมย่างเลาะเบิ่งวิถีชีวิตเพิ่นในยามแลงๆเนาะสบายดีอ้ายขออนุญาตนั่งลิ้นนั่งลมนำเนาะ
เชิญเลย
โดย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 
นั่งได้ก็นอน
อ่า <laughs> ลูกบ่นะเออได้จักคนเลยหลานบ่
พ่อบัง
ลูกนั้น
เออเป็นได้ให้หน้าพวกไอ้สำเร็จ
ใกล้สำเร็จแล้ว
ใกล้สำเร็จแล้วเนาะ
พักพักหน่อยหนึ่งลบกา
เออกาบ่พอ
หาหาการรุ่นใหม่เลย
ได้ได้ว่านไม้อีกบ่
แล้วว่านจะโดนเมล็ดมันบ่ทันมันทันพอ
อืม สังเกตเบิ่งทางเข้ามาหั่นน้ำท่วมคิดว่าเข้ามาบ่ได้แล้ว
มันเป็นกล้องตอนนั้นแหละ
รถจักรก็เลยอั่นว่าสิเข้าได้อยู่บ่วะย่างๆมาลองเบิ่งแล้วเออก็บ่เลิกปานใดวะมันแบบพอดีเรียบๆซื่อๆเนาะบ้านนี้มันแบ่งออกเป็นสองคุ้มเนาะเป็นคนละฟากทางก็เลยเฮ็ดให้บ้านน่ะมันจะน้อยลงเนาะ <laughs> ขออนุญาตเด้อสบายดีเป็นไดอยู่จักคนในเฮือนนี่
สามสี่คน
สามสี่คนครอบครัวไปไสซั่น
ดำหน้า
เออยังดำนาอยู่เนาะนาอยู่ไสนาเจ้า
นี่เป็นไม้
โอ้นาใกล้ๆเฮือนนี่เออมันก็สบายก็เนาะ <laughs> นาจักไห้
หาโมงโอ้ยสิบปลายให้
สิไปให้
ชาวสามสิบ
ก็กว้างอยู่ติแต่ละไห้ก็
เออเอออยู่
ยังจักไห้บัดนี้
แล้วนี่นะ
แล้วแล้วเนาะโอ้คักแล้วมันก็คล้ายอยู่น้ำบ้านเจ้าก็อุดมสมบูรณ์อยู่เนาะ
อืม
บางบ้านแล้วยังยังไถโคกอยู่ <laughs> แถวยมราชนี่ยังบ่ค่อยมีน้ำปานใด
ฝนฝนบ่ฮอดเนาะ
แม่นแหละมันอาศัยน้ำฝนเด้
ทางที่มัน
ฝนดีอยู่ทางนี้เนาะ
เออจับคู่มือนั่นแหละ
<laughs> เออนั่นนี่แหละชาวนาคันฝนมาก็ดีใจอุกแต่บัดฝนมันบ่มาหั้นแหละ
อืม อืมมันบ่มาก็บ่มีข้าวกินล่ะ
<laughs> แต่ละปีก็ได้หลายบ่ผลผลิตแถว
โอ้ยได้โมงห้าหกสิบนี่
ห้าหกสิบกุ้มอยู่ติ
ผมอยู่คันไอ้น้องบ่มาขอมาอยู่
กุ้มอยู่เนาะ เออก็เพื่อ
อืม
อายพวกน้องมาปะต้อนเนาะอ่า
อืม ขอมึงสองสามให้ซะถ้าบ่ให้โพสเฮาก็ได้
<laughs> แม่นแหละไปทางเลยนี่สบายดี <laughs> แม่นปีเตอร์อันน่ะ
โอ้ยพัก
พักพี่สัง
พักอีเลิศ
เออเอาไปให้เพียงอันนี้
เมื่ออันนั้นเมื่อแกงจะลืมหัว
เออ <laughs> ได้หลายฮะลุงหัว
ได้อยู่
อยู่ที่ใดเฮือน
อู้
อยู่ส่วนของพุ่น <laughs> ไปซ่อนเอาบ่โดยโดยโดยบ้านเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใดนะท่านผู้ชมเนาะอยู่ขอบเขตบริเวณนี้ก็มีประมาณยี่สิบกว่าหลังคาเรือนเนาะซึ่งแบ่งออกเป็นสองคุ้มอยู่คนละฟากทางเนาะสบายดีกำลังเฮ็ดแรงบ่ <laughs> อ๋อแกงหน่อไม้ไปเบิ่งวิธีเพิ่นแกงก็ <laughs> แกงใส่ไปสังใส่ผักไปสัง <laughs> เออนี่คักแล้วผักอันนี้นะ
อืม
ผักพี่จังเจ้าเอิ้น
ค่ะ
ผักผักคะผักคะกับผักเน่าเนี่ยอันเดียวบ่
อืม อันเดียวนั่นแหละเอาเถอะ
ผักว่าผักเน่าก็ได้เนาะ
อืม
อืมกลิ่นมันคักเลยนี่เพิ่นกำลังตำข้าวเบื่อบ่เพิ่นกำลังเฮ็ดกินแลงท่านผู้ชมเฮ็ดแกงหน่อไม้เออเพิ่นกำลังตำข้าวเบื่อ <laughs> ตำเอาหยังเฮ็ดยานางฮะฮะเอาใบใบมันแก้วใบมันด่างฮะเนาะอืมใบยานางบ่มีบ่อยู่แถวใกล้ๆบ้านเฮา
นี่แล้ว
อืมมีแต่ใช้อันใบนี้เนาะแต่กี้อันพวกอ้ายก็เคยใช้ใบอันใบมะเพ็ดมันบ่ได้ใช้ใบตัวนี้ก็เอาใบมะเพ็ด <laughs> พอเฮ็ดให้มันเขียวๆนะ <laughs> เนาะเอาใบอ่อนนั่น
ข้าก็ค่อยนะ
<laughs> นี่เนาะเออเพิ่นกำลังเฮ็ดกินเดี๋ยวเพิ่นค้างหม้อไว้อยู่ทางใน <laughs> กำลังเฮ็ดแลงท่านผู้ชมเลยอ่าพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งบ้านเพิ่นอีกเนาะบ้านเพิ่นก็บ่กว้างปานใดอืมไปเลาะเบิ่งจักหน่อยแล้วบ่แต่ค่ำก็สิได้กลับเมื่อนากายพุ่นละบาดนี้ <laughs> ขอบใจเด้อเงินเพิ่นก็จะปลูกแบบสลับดินใกล้ๆกันเนาะสบายดีขายเพียงแน่นี่บ่แพ้เนาะขึ้นไปซื้อก็ได้บ่นี่
ได้
เฮ็ดจาบนำบ่
ซื้อได้ขึ้นมาเลยได้ซื้อได้
ซื้อแหละ <laughs> เฮ็ดปิ้งพี่สัง
ปิ้งไก่
โอ้ขายปิ้งเท่าไรปิ้งไก่นี่
ปิ้งละพันกีบบ่ได้นักบ่ได้หนา
ปิ้งละพัน
เบาเบา
<coughs> เฮ็ดไปขายอยู่อันทางทางนอกนี่บ่นอกทางนี่บ่
ขายในบ้านนี่แหละ
เออ
เขาเลิกให้เลิกหน้าแล้วเขาก็มาพุบพับพุบพับหมดล่ะ
เออ
ผู้ละปิ้งสองปิ้งไปหั่นล่ะ
พอดีเพิ่นนั่นมาเพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ดกินเพิ่นก็ซื้อนำเฮาเนาะ
แนวมันแหละ
<laughs> สบายก็มีผู้เฮ็ดให้กินอยู่ซะ
บ้านนอก
<laughs> ปิ้งเท่าไหร่แท้
ปิ้งละพัน
ว้าปิ้งละพันป้า
อันนี้กับพัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพันหนึ่ง
อันนี้กับพัน
อ๋อซ้ำมันปิ้งให้กินล้าได้นี่นะ <laughs> ปิ้งละพันอยู่แถวบ้านเท่าละห้าพันพุ่นละซ้ำนี่ห้าพันสิบพันพุ่นละ
โอ้ยสุกแล้วเมื่อ
<laughs>
ขอลาขอลา
เออมื้อหนึ่งจักปิ้งเฮ็ดนี่
เออหลายอยู่
หนักมาท่วมแล้ว เลาะ
เฮ็ดเลาะขายนำแน่
อืม เพิ่นเฮ็ดเลาะขาย แล้วก็เขามาซื้อเนาะเขาเลิกให้เลิกหน้าเขาเจ้าก็มาซื้อ
อืม
โอ้สบายขายอยู่เฮือนเลย บ้านบ่ใหญ่แต่ว่ามีความอบอุ่นและมีความสามัคคีกันหลายเนาะ เมื่อกี้นี้ไปขึ้นไป บ่แต่ค่ำขึ้นไปเบิ่งเพิ่นปิ้งตัวไก่เนาะขายให้คนในบ้านเพิ่นนี่แหละ เวียกที่สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เนาะภายในบ้านเพิ่นแปลงเองเลยเนาะอันนี้เนาะอ้าย <laughs> โอ้
ไปเลย ยาก
แฮงคักกัน
เฮ็ดเอาเองแหละแปลงอยู่หาแต่บ่มีเงินเอาเอง
โดยโดย
เอาบ่มีเฮ็ดเอาเอง
เออแปลงเป็นกับใครก็
เออเป็นที่มีแต่ผ้าจักผ้าหยังเฮ็ดเอาเอง
โอ้ผ้าจักก็เป็น
อืม เฮ็ดเองแหละ จั่งใดเดี๋ยวนี้
ไปเลาะเบิ่งบ้านเฮาแล้วบ่เคยเข้ามา
เออ
เห็นเห็นแต่เพิ่นขายเครื่องอยู่แคมทางหั้นโอ้ยอยากเข้าไปเบิ่งเด้ว่า
เออตลาดบ่ อืม นี่แหละบ้านก็บ่คือบ้านอื่นไหนมันมันบ่ทันพัฒนาพอเท่าใด
เออ ยังแบบดั้งเดิมปฐมปฐานอยู่เนาะ
เออเด็กโบราณอยู่ หากินไปตามนี่แหละเด็ดผักหักหน่อไม้ขายนี่แหละ
รับจ้างรับบ่ายไปเนาะอ้ายเนาะ
อืมรับจ้างรับบ้างไปบ่ได้มาลอยไปซะละ
<laughs>
แต่เฮาบ่มีหยังเลยเนาะ
โดย
ลักมกจงหัวหมูเป็นโทษเป็นหนี้ซะ
ได้น้อยก็อย่าเฮาเฮ็ดสุจริต
เออ
มันก็มีความสุข
แม่นแหละ
จักคนอยู่
โอ้ห้าหกคนอยู่ละ
ห้าหกคนเนาะท่านผู้ชม เพิ่นอยู่
เป็นไร
ห้าคนเนาะ
หกคน
หกคนลูกสี่คนบ่อ้าย
ลูกสามแม่นละห้าคนห้าคน
ลูก ห้าคนเนาะ ลูกสามคนพาท่านผู้ชมเบิ่งเฮือน อ้ายแสงเนาะเพิ่นอยู่
มันสู้มันเฮียน
กับครอบ <laughs> อยู่กับครอบครัวเพิ่นห้าคนเนาะท่านผู้ชม ลูกสาวกกบ่ฮะ
แม่นละ
เฮ็ดหยังกินล่ะ
โอ้คุณแกงป่าหาก็มาที่ไหนหากิน
อืม เอ๊ะลูกสาวเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเวียกซอยพ่อแม่ได้แล้ว <laughs> ไปหาหยังล่ะ
มาจะเอาพักครับ
เอาผักคะเฮ็ดแกงหน่อไม้บ่
เลย
เอ๊ะ นึ่งข้าวแล้ว
กำลัง
<laughs> กำลังนึ่งข้าว
เรียกแกง
นี่เนาะเพิ่นไปเอาหน่อไม้ผักคะบ่ได้ปลูกบ่นาง
บ่
มันป่งตามธรรมชาติเลยบ่
เลย
อืมแต่สะอ่อนเนาะ คันอยู่บ้านอ้ายนี่ซื้อหลายเติบด้วยนี่ระดับสิบพันพุ่นเลยนี่
บ่
<laughs> อยู่พี่ละหาเอาสบาย แกงหน่อหยัง
หน่อไม้ไผ่
หน่อไม้ไผ่หน่อขาวมันบ่
บ่นะหน่อเขียว
อืม แน่เนาะเฮือนครัวเพิ่น
มีไผอยู่เฮือนบ่มีไผอันนั้นเลย
อืม
หาก็มาเฮือน
อืมเป็นเวียกว่าละเพิ่นกำลังเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะให้ให้พ่อแม่เพิ่นกินอ่าขอบใจเด้อขอบใจหลายๆกินหยังนางหึ
ส้ม
กินส้มส้มมากหยัง
ส้มร้อง
ส้มมักตอง <laughs> กินส้มมักตองอ่าพาท่านผู้ชมเลาะตื่มอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะอีกจักหน่อยหนึงแล้วบ่าวเตียงคำก็สิได้เมื่อแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วเนาะเพื่อเมื่อฮอดบ้านบ่าวเตียงคำก็ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงกว่าๆเพิ่นกำลังกลับมาแต่ไร่แต่นาเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวย่างเบิ่งก่อน <laughs> ช่วงนี้เป็นตอนแลงๆเนาะเพิ่นกำลังกลับมาแต่นาเพิ่นสำเร็จบ่นานี่
หมดก้าหมดก้า
หมดกาก่อน
เออ
โอ้โหบ่ทันละสำเร็จแล้วเนาะ
ยังแหละยังดวงยังลายแล้วฮักแต่มันบ่มีก้าแล้วย่าไอ้
<laughs> มันบ้านน้อยบ่หรือว่าแนวใด
เออเข้าสามเป่าปลาย
อืมหักหักยังบ่พอเนาะ
บ่พอทางเทิงพ้นทางใต้เนี่ยพอดีพอ
โดย ได้ว่านมาอีกบ่บัดนี้
บ่แล้วก็ย่าลูกเอ้ยตัวเป็นเฮานี่ล่ะ
อ้าว <laughs> บ่โอ้หากก็ยังหลายปานใดน่ะนาน่ะ
ยังหมู่เจ็ดแปดให้ละ
ยังเจ็ดปานให้เด้เนาะอ๋อเพิ่นกลับมาแต่นาท่านผู้ชม <laughs> กลับมาแต่นาทางพร้อมด้วยครอบครัวเนาะ
กลับมาตนะ
<laughs> กลับมาแต่นาสบายดี <laughs> โดย
ดินถมตลอด
อืมมันแข็งอยู่เนาะ
การติดตามยกเมาตลอด
<laughs> เนาะการจัดทางก็สำคัญเนาะ
ถ้าตื่นนอน
<laughs> ขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อหน่อไม้โอ้ยบ่เป็นหยัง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 ฟ้านี่แหละโอ้นี่เฮ็ดแกงกินแลงบ่นี่
นี่แหละ
เย้อาหารโดยๆเอาเลยเอาเลยหัว
อาหารแรง
อ่าอาหารแลงของครอบครัวเพิ่นเด้อนี่แกงหน่อไม้เห็นแต่ละเฮือนก็แกงหน่อไม้เพราะว่ามันหาได้ง่ายเนาะเอ้ยเนาะ
เออ
<laughs> อาหารประจำวันเด้ <laughs>
ได้
อืมแกงใส่ผักคือยังนี่ผักเน่าบ่
ได้เลยผักเน่าบ่ได้ขึ้นแล้วมันค่ำแล้ว
โอ้มันได้ขึ้นเอาที่ไส
ช่วงคู่
อ
ตีนืคู่ตีนผา
ม เออขึ้นเอาโตธรรมชาตินั้นเขาคิดว่าเขาปลูกไว้ในบ้านเฮาบ่แม่นเนาะ
เออนี่มีผู้ปลูกกับมี
ผู้ปลูกก็มีเนาะมัน
แต่มันบ่ยังมีย้อน
มันปลูก
บนเทิงผาแหละแบกินก็ยังกินแหละแน่
เออมันมันเลยอัน
ต่ำ อันนี้มันสูงโพด
อ่าอ่าอ่าอาหารแรง
อืม
อ่าแซ่บเลยแกงไม่หน่อไม้ใหม่ๆนั่นนี่
อืมไปหากนมา
อืม
ไปหาเมื่อกี้นี่
เอาตัวไปขายนะก็หาใหม่ๆคู่มื้อซั่นเนาะ
คู่มือ
อืมนี่แหละเนาะท่านผู้ชมวิถีชีวิตยามแลงๆของพี่น้องประชาชนอยู่ประเทศลาวแท้เฮาเนาะอยู่สปปลาวแท้เฮาอันนี้แม่นบ้านโพนไร่เมืองมหาไซแขวง Khammuane เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับทางยางนั่นแหละเนาะทางเลขที่สิบสองเลยนะท่านผู้ชมขอบใจหลายๆอืมเราจำได้ <laughs> นี่แหละเนาะเด็กน้อยในชนบท <laughs> แล้วเพิ่นเล่นขี่รถถีบเก่งมาแล้วนะอากสิได้ลาท่านผู้ชมเพียงแต่ส่ำนี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับที่นี้ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนขอขอบใจหลายๆ